สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับช่องคนลุ้มน้ำโขงนะพี่น้องเนาะ เนี่ยมาเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ผักสะแงงพี่น้อง กำลังงามเด้อพี่น้อง ผักสะแงง งามคัก งามคัก งามคักพี่น้อง กำลังงามเลยพี่น้อง นี่ผักสะแงง ผักขะแยงนะครับผม คักคักคัก หญ้าก็มีเด้อพี่น้องเนี่ย มันมีหญ้านี่ไหม หญ้า มันมามักขึ้นหญ้าแห้วหมูนี่ไหมพี่น้อง มันขึ้นมานำดิน เอาออกก่อน <coughs> ก็สิเก็บไปให้กำ นี่จะกำสองกำไป ให้พี่น้องเขาขายอะ เพราะว่าเฮาก็ได้กินนำเขาอยู่พี่น้อง ไปฝากคนนั้นคนนี้ไปอย่างนี้แหละพี่น้อง อันนี้ผักต้นหอมพี่น้องเว้ย งามๆ เลยพี่น้อง กำลังคัก เนี่ย จะไปซื้อกะหล่ำมาคั้นส้มอีกแล้วพี่น้อง นี่สิเก็บเอาผักอันนี้ออกไปกินพี่น้อง นี่ นี่ใบบัวบกนี่พี่น้อง นี่ นี่เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่เด้อพี่น้อง นี่ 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 ไปนึ่งกินพี่น้อง นึ่งกิน กินสดก็ได้พี่น้อง กินสดก็แซ่บ กับสิลกหญ้าออก มันมีหญ้า มีผักด่างส้มด่างขมก็มีพี่น้องอยู่นี่ เนี่ย ด่างส้มด่างขมก็มี นี่ นี่ มีด่างส้มพี่น้องนี่ มีผักด่างส้ม โอ้ยตาย ชนกล้อง อันนี้ด่างขมพี่น้อง นี่ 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 อันนี้ด่างขม แกงใส่ปลาค่อแซ่บแท้พี่น้อง แกงใส่ปลาค่อแซ่บแท้ ขมขม ขมขม ส้มส้ม ลำๆ พี่น้อง แซ่บคัก ลกเทื่อหนึ่งเลย แต่มันยังบ่หมดพี่น้อง หยุดซะก่อน อันนี้ อันนี้เส้นเดียวได้พี่น้อง นี่ นี่ สะระแหน่นี่ อันซ้ำๆ นี้แหละ เอามาเสียบ เอ้ย ลองเสียบใส่ปะก่อนนะ ติดพี่น้อง ขึ้นมานี่กำลังอันนั้นเลยพี่น้องนี่ ก็เลยสิได้อันนั้นเอาเพิ่นนี่ล่ะ แต่หากยอมแต่ยามบัดหน้าฝนแล้วเพิ่นตายเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่อยู่ <laughs> หน้าฝนต้องได้หากระถางหาอีหยังมาใส่ เพราะตรงนี้มันบวม มันอยากบวมน้ำพี่น้อง มันอยากบวมน้ำ มันเลยบ่ทน มันเลยอยากตาย เปื่อยตายพี่น้อง ผักอีตู่แน่ก็มีอยู่นี่ ผักอีตู่ ใบบัวบก นี่พี่น้อง ผักอันนี้ พี่น้องเคยกินบ่ ผู้ใดเคยกินเคยเห็นน่ะ คอมเมนต์มาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ บ้านผมเอิ้นผักกาดโซ่ <laughs> ผู้เฒ่าพาเอิ้น พ่อแม่พาเอิ้นผักกาดโซ่ว่าซั่น <coughs> อันนี้ต้นหอม มาเบิ่งผักชีพี่น้องบัดนี้ เบิ่งผักชีนี่พี่น้อง นี่ผักชีพี่น้อง นี่คักคือหยังนี่ โอ้ เบิ่งหญ้ากันหลายพี่น้อง กินบ่ทันมันแล้ว มันเริ่มยาวเลยนี่ สงสัยสิได้ โอ้ย เพิ่นมาดึงเอา <laughs> ดึงเอาต้นหอมออก ก็สิดึงเอาอันหญ้าออก เพราะมาดึงต้นหอมออกพี่น้อง มือก็ได้ เฮาบ่เบิ่ง หลายๆ พี่น้อง หญ้าก็ได้ หลายคือหยัง มีผักชีพี่น้อง ผักชี อันนี้ผักชี เนี่ยมาเบิ่งผักกล้าใหม่พี่น้อง กล้าใหม่สิเอาไว้ปลูกแทนพวกนี้นี่ ตัดพวกนี้ออกนี่ ตัดพวกนี้ออกแล้วก็ปลูกแทน แต่ผักปีนี้ปลูกยากยากพี่น้อง ปลูกจั่งใดก็บ่งาม เป็นงามอยู่แต่มันบ่ได้ใจพี่น้อง อันนี้ผักเขียวปีพี่น้อง ผักเขียวปีกำลังขึ้น แต่จักหน่อยอีกจัก 10 กว่ามื้อก็อันนั้นได้แล้วพี่น้อง 10 กว่ามื้อก็ย้ายออกปลูกได้ ก็พอดีตัดซุมนั้น พอดีตัดซุมนั้นนะครับพี่น้อง นี่แม่นหมดนี่อยู่นี่ เขียวปลี หญ้านี่ก็จ้างมันเกิดพี่น้อง เดี๋ยวก่อน อันนี้ผักกาดแก้วพี่น้อง อันนี้ผักกาดแก้วนี่ สัก 10 มื้อก็ได้ย้ายละพี่น้องนี่ หญ้าก็ได้ ผักกาดแก้วกำลังมายอมาแย่ขึ้น หญ้าก็ขึ้น โอ้ย หลายแท้ๆ อันแนวเฮาบ่ต้องการ <laughs> หลายๆ ได้พี่น้องเอ้ย แนวเฮาต้องการขึ้นยากยาก หลายแท้ๆ หญ้า <coughs> อันนี้ผักกาดแก้วพี่น้อง ปลูกจั่งใดก็บ่คักพี่น้อง บ่ได้ใจ งามอยู่แต่มันบ่ได้ใจพี่น้อง นี่ มันบ่ค่อยได้ใจปานใดเด้พี่น้องเอ้ย ผักปีนี้มันเป็นแนวใด มันหมดทุกผัก ทั้งผักเขียวปี ทั้งผักกาดแก้ว โอ้ย น้ำเต็มถัง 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 เดี๋ยวปิดน้ำก่อนพี่น้อง นี่นะพี่น้องผักกาดแก้ว ถ้ามันได้ใจนี่มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้องนี่ มันสิเป็นจั่งซี้ ถ้ามันได้ใจนี่ มันสิเป็นจั่งซี้แหละ แต่นะมันบ่เป็นตาพี่น้อง โอ้ ปลูกผักปีนี้ ดินฟ้าอากาศนี่ ถ้ามันได้ใจมันสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ ดินฟ้าอากาศนี่ โอ้ย ปีนี้มันบ่หนาวพี่น้อง มันบ่หนาว ถ้ามันหนาวๆ นี่ผักนี่ โอ้ย คือดึงขึ้นนี่พี่น้อง ถ้ามันหนาวๆ นะ อากาศหนาวๆ เห็นบ่ช่วงหนาวๆ นะ มันวื้อวื้อวื้อขึ้นช่วงหนาวๆ เมื่อกี้นี่ สิได้ตัดแล้วล่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่งามดอก มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อันนี้ผักเขียวปีพี่น้อง นี่ผักเขียวปี เนี่ย สงสัยสิได้เก็บคั้นส้มอยู่ดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เก็บเอาใบอันนั้นมัน ใบข้างล่างมันไหม เนี่ย มันหนาละ เริ่มหนาแล้วพี่น้องนี่ ผักเขียวปี เขียวปีก็บ่คือแห้งเฮ็ดยากปีนี้ผักเขียวปีก็ได้ กว่าสิได้ส่ำนี้ โอ้ย ปกตินี่บ่เดียวบ่เดียวได้พี่น้อง ปลูกนะ เนี่ย สิได้รีบเพิ่นออกไปคั้นส้มแล้ว <coughs> มันหนาแล้วพี่น้อง เก็บเอาใบพวกข้างล่างมันนี่ ใบข้ามแล้วครับก็ปล่อยให้มันใหญ่ขึ้นมา ฮะก็นะ ปล่อยให้มันใหญ่ขึ้นมา ก็เก็บคั้นส้ม ปล่อยให้มันใหญ่ขึ้นมา เก็บคั้นส้ม จนกว่ามันสิเป็นดอกพี่น้อง จนกว่ามันสิ ต้นมันเป็นดอกมันสูงขึ้น ถ้าปล่อยให้เป็นดอกก็บ่ยังพี่น้อง เพราะว่าจริงๆ คืออยากได้พันธุ์พร้อม แต่ว่ามันเอาบ่ได้ เพราะว่ามันบัดเวลามันเป็นดอกเป็นนั่นแหละ แมงพี่น้อง แมงหลายหลาย แมงหลายหลายคือหยังนี่ นี่อีกแปลง อันนี้ผักขมพี่น้อง นี่ผักขม อันนี้ผักขมนะครับพี่น้อง หลายแท้ๆ ผักขมนี่ เกิดเองนะ บ่ได้หว่าน เกิดเองอยู่ในนี้แหละ เพราะว่ามันเม็ดมันหล่นอยู่ในนี้แล้ว มันร่วงลง อันนี้คือเขียวปลีเหมือนกัน อย่างงามเลยพี่น้องนี่ แต่มันหักงามก็บ่ได้ใจพี่น้อง บ่ได้ใจคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ โอ้ย ปลูกผักนี่จะแม่นสัตว์ได้ใจคัก อากาศมันหนาวพร้อมพี่น้อง อากาศมันดี มันเอื้อกับ อากาศมันเอื้อกับปลูกผักพี่น้อง ก็เลยงามปีที่แล้วนะ ปีนี้ละมันบ่หนาวไงพี่น้อง มันบ่หนาว ถือว่ามันบ่หนาวนะ หนาวก็หนาวสั้นๆ ช่วงสั้นๆ มันบ่ ปีแล้วนี่ โอ้ย มันหนาว มันคักคืออย่างนี้เลยพี่น้อง ปีแล้วเมื่อกี้นี่ มานั่งไลฟ์อยู่กลางสวนแล้ว ปีแล้วเมื่อกี้นี่อากาศหนาวๆ มานั่งไลฟ์อยู่กลางสวน ลงมาหดผักกันมานั่งไลฟ์ซะก่อน แล้วจั่งได้มาหดผักพี่น้อง ปีแล้วเมื่อกี้นี่เก็บชั่วโมงเด้ นี่ หญ้าก็หลายเด้อพี่น้อง สิเก็บเป็น สิได้เก็บเพิ่นนี่ละไปคั้นส้มพี่น้องเอ้ย ล่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องคนลุ่มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม